สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ตาต่อตาฟันต่อฟันปะทะเดือด เสื้อเหลืองคณะราษฎรเผชิญหน้าปาของลอยว่อน โดยบรรยากาศบริเวณหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎร 2513 ทยอยมาร่วมการชุมนุมและยึดผิวถนนราชดำเนินกลางฝั่งขาเข้าไว้ได้ ตามเจตนารมณ์ของผู้ชุมนุมที่ต้องการพื้นที่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ หน้าโรงเรียนสตรีวิทยา โดยที่กลุ่มคนสวมเสื้อเหลืองอยู่บริเวณรอบๆและอีกฝั่งของถนน โดยต่อมาเมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 14 ตุลาคมเริ่มมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกลุ่มคณะราษฎรที่ปักหลักชุมนุมบริเวณรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ปรากฏว่าได้มีการผู้ชุมนุมตั้งแถวเรียงกันเป็นหน้ากระดาน มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย นอกจากนี้ได้มีการแบ่งเวทีปราศัยบนรถเคลื่อนที่เป็น 3 คัน โดยรถปราศัยคันหน้าสุดได้ประกาศให้ผู้ชุมนุมอยู่บริเวณหลังแนวกาดและให้นั่งลงกับพื้น ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตั้งแถวเป็นหน้ากระดาน เพื่อขวางบริเวณถนนราชดำเนิน มุ่งหน้าถนนผ่านฟ้า ปรากฏว่าได้มีการปรับขบวนแถวขนานไปกับถนนราชดำเนิน จากนั้นในเวลา 13:05 น.ได้มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มคนเสื้อสีเหลืองกับผู้ชุมนุมกลุ่มคณะราษฎร บริเวณหน้าร้านเมธาวลัยหรือสอนแดง โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รีบวิ่งเข้าไปห้าม เพื่อไม่ให้มีการปะทะ แต่ปรากฏว่ายังมีการขว้างปาสิ่งของเช่น ขวดน้ำพลาสติก แก้วน้ำพลาสติก เปลือกผลไม้ รองเท้าและร่ม ไปมาระหว่างสองฝั่ง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้นำรถขยายเสียงออกมาระบุว่าขอให้ทุกฝ่ายอยู่ในความสงบ อย่าให้เกิดความรุนแรงขึ้น ขอให้ช่วยกันให้ความร่วมมือ จากนั้นเวลา 13:15 น.เจ้าหน้าที่จึงควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ โดยได้นำแผงเหล็กมากั้นและตรึงกำลัง ไม่ให้มีการเผชิญหน้ากันและเปิดพื้นที่เพื่อให้รถสัญจรไปมาได้ ซึ่งพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย1ราย เป็นการ์ดของฝั่งผู้ชุมนุม นอกจากนี้สถานการณ์เป็นไปอย่างเคร่งเครียดเนื่องจากปริมาณผู้ชุมนุมเริ่มเพิ่มปริมาณมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยผู้ชุมนุมกลุ่มคณะราษฎร อยู่บริเวณรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไปจนถึงแยกคอกวัว ส่วนประชาชนที่เดินทางมารับเสด็จ เริ่มเพิ่มปริมาณเต็มพื้นที่สองฝั่งถนน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ใครสร้างสถานการณ์ ใครตั้งใจให้ม็อบมาเผชิญหน้า ใครตั้งใจทำร้ายประชาชน แม้ไอ้พวกเลวเสื้อเหลืองมีแต่ทหารเอามาชนประชาชน ถ้าเสื้อเหลืองทำร้ายผู้ชุมนุมก็คงไม่ผิด ผู้ชุมนุมต้องอดทนนะ อย่าใช้อารมณ์ ทำไมพี่ๆเสื้อเหลืองเขาทรงผมเดียวกันหมดเลยนะครับ นั่นล่ะสิ่งที่ระบอบชั่วๆนี้มันทำมาตลอด ให้ประชาชนทำร้ายทำลายกันเอง ระบอบส้นเท้าถึงได้อยู่รอดมาได้ถึงปัจจุบัน แบ่งแยกประชาชนแล้วปกครอง คนที่ใช้ความรุนแรงคือรัฐบาล ทนไม่ไหวแล้วโว้ย พี่ป้าน้าอาควรออกมาเคียงข้างน้องๆนักศึกษา ให้มันรู้ว่าเราจะไม่ทนกันอีกต่อไป มีแต่แก่ๆครับเสื้อเหลือง เดี๋ยวก็เป็นลมกลับบ้านกันหมดแล้ว เอาทหารใส่เสื้อเหลืองแล้วไปล้อมแบบนั้นมันก็เห็นเจตนาอยู่แล้วนะ ว่าต้องการอะไร เสื้อเหลืองไปคัดมาจากหน่วยไหนบ้างรายงานมาสิ ทำไมหัวเกรียนจัง หัวเกรียนทุกคนเลยเผลอๆเหน็บปืนมาด้วยกันมั้งเนี่ย ระยำที่สุดเท่าที่เคยมีมาตั้งใจจัดม็อบ มาชนม็อบให้ประชาชนตีกันเอง มีหน่วย IO คอยปลุกปั่นข่าว ให้คนทะเลาะกัน ยังมีความเป็นคนอยู่ไหม ม็อบเสื้อเหลืองพกอาวุธไปด้วยโคตรจะถอยเลย อยากทราบนะครับว่าเสื้อเหลืองใครจัดตั้งมา หัวเกรียนก็มีอะไรกันครับเนี่ย เอาทหารเกณฑ์มาทำเป็นเสื้อเหลืองน่าอัปยศสิ้นดีหมดปัญญากันแล้วหรือ ม็อบเสื้อเหลืองทรงผมนี้เหมือนทรงตำรวจทหารเลยนะ เสื้อเหลืองมีแบบที่ว่าทหารตำรวจแทรกมามีไหมคงมีนะ เหมือนเมื่อก่อนไง ม็อบชนม็อบทหารมาสลายการชุมนุมเท่ากับเข้าแผนเผด็จการเป๊ะๆ งานนี้เล่นกันขนาดนี้เลยหรือ 4 แกนนำปกป้องสถาบันมาแน่ เปิดพิกัดและแผนที่ชุมนุม 14 ตุลา ปี 2563 ยุทธศาสตร์ปิดล้อมม็อบคณะราษฎรกลางราชดำเนิน งานนี้คณะราษฎรเคลื่อนพลอาจเจอลุงกำนันแน่ โดยเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2563 สถานการณ์การชุมนุมเป็นที่น่าจับตาอย่างยิ่ง เนื่องจากวันนี้มีหลายกลุ่มประกาศปักหลักชุมนุมกันอย่างหลายจุด โดยเริ่มจากกลุ่มแรกเป็นกลุ่มคณะราษฎร 2563 ประกาศยึดสถานที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งทางกลุ่มได้มีการเปลี่ยนแปลงเวลาการชุมนุมจากเวลา 14 นาฬิกาเป็นเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป คาดว่าบรรยากาศน่าจะดุเดือดเนื่องจากเมื่อวานนี้วันที่ 13 ตุลาคม แกนนำ 21 คนถูกจับกุมและถูกคุมตัวไปไว้ที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่ 1 จังหวัดปทุมธานีโดยม็อบกลุ่มนี้ประกาศด้วยว่าจะเคลื่อนขบวนมาปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลด้วย กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มไทยภักดี ภายใต้การนำของหมอวรงค์ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมได้ประกาศเชิญประชาชนคนไทย สวมใส่เสื้อเหลืองร่วมรับเสด็จ โดยปักหลักพื้นที่บริเวณหน้าวัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง และหน้ากระทรวงกลาโหมวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2563 เวลาก่อน 17 นาฬิกาเป็นต้นไป แต่ยังไม่กำหนดเวลาว่าจะชุมนุมยืดเยื้อไปถึงเวลาไหน จะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกัน เนื่องจากกลุ่มนี้ประกาศจุดยืนชัดเจนคือ ต่อต้านม็อบคณะราษฎร กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มของหมอเหรียญทอง พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการ โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ เจ้าของปฏิบัติการเก็บขยะแผ่นดิน โดยได้มีการนัดหมายในวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2563 เวลา 10 นาฬิกา ตอนแรกกำหนดที่ลานพระบรมรูปทรงม้า แต่เนื่องจากเป็นเขตพระราชฐานจึงเปลี่ยนมาเป็นที่สะพานมัฆวานรังสรรค์แทน กลุ่มที่ 4 เป็นกลุ่มเครือข่ายประชาชนของนายศิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐ ประกาศระดมพลอย่างน้อย 400-500 คนจากย่านหลักสี่ เพื่อไหลไปสมทบกับกลุ่มของหมอเหรียญทอง กลุ่มที่ 5 กลุ่มนี้น่าสนใจเพราะเป็นการนำทัพโดยอดีตพระพุทธอิสระแกนนำกปปส.หลักสี่ มีทั้งประสบการณ์การนำมวลชน การเคลื่อนไหวมวลชนในมือและเสบียงพร้อมสรรพ ประกาศนัดหมายประชาชนสวมใส่เสื้อเหลืองเพื่อรอรับเสด็จในเวลา 9 นาฬิกา ตั้งแต่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า เรื่อยๆไปจนถึงถนนราชดำเนิน กลุ่มนี้มีความพร้อม สูงสุดเตรียมทั้งหน้ากากอนามัย ยาลม ยาดม ยาหม่อง พร้อมขนมขบเคี้ยวเพื่อรองท้อง น้ำดื่ม ผ้าพลาสติกรองนั่งและร่มกันแดดกันฝนพร้อมสโลแกน ต้องใจถึงกลุ่มล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือกลุ่มของลุงกำนัน นายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตแกนนำกปปส.และผู้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทย ที่ประกาศว่าวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2563 เวลา 13:30 น.จะพร้อมใจกันไปรอรับเสด็จที่บริเวณลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์ ทั้งหากพิจารณาดูตามจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ ที่มวลชนแต่ละกลุ่มจับจองพื้นที่ในการทำกิจกรรมนั้นน่าสังเกตว่ากลุ่มคณะราษฎรจะถูกรายล้อมกลางถนนราชดำเนินไปโดยปริยาย ไม่หนำซ้ำยังเป็นเส้นทางสำคัญในการเข้าพื้นที่ชุมนุมและเคลื่อนขบวนของคณะราษฎรอีกด้วย ก็หวังว่าครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย และประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยเดิม โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น แก่ไม่อยู่ส่วนแก่ทำตัวแย่เหมือนเดิม อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงไหนกฎหมายก็เข้าไม่ถึงแต่อีกกลุ่มหนึ่งแค่เดินขึ้นรถบัสจะไปชุมนุมพวกคุณก็กักขังหน่วงเหนี่ยว แล้วนี่หรือคือความเป็นกลางของรัฐบาลประยุทธ์ ยังมีคนเชื่อถือมันอีกหรือ ยังไม่เข็ดใช่ไหมโดนมันหลอก จะคอยดูจะมีสักกี่ตัวที่โดนหลอกใช้ สี่แกนนำปกป้องสถาบันตลกสิ้นดีชิบหายก็เพราะสี่แกนนำพวกมันนี่แหละตัวดีสุดๆ มีน้ำยาอะไรไอ้สุเทพเจจังๆจะเอาขี้ยัดปากให้หมามันมาอีกต่างหาก โทษฐานทำชั่วเตะหมูเข้าปากหมาให้ประยุทธ์ปฏิวัติทำให้ชาติชิบหายซ้ำๆซากๆ จับกุมแต่ฝั่งนักศึกษาอีกฝั่งไม่เคยถูกดำเนินคดีอะไรเลย จะให้ประเทศมันสงบได้กันยังไง สู้กันให้ตายไปข้างหนึ่ง มันจะได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ดีแล้วที่มีสื่อคอยทำรายการอยู่ ให้มันดังไปทั่วโลกเลยนะ ประวัติศาสตร์ใหม่ต่อจากนี้ไป สงสัยเงินหมดเลยจะออกมาขอทานอีก ตูบนี่เลี้ยงไม่ดีเลยเนอะ ผมก็จะดูเหมือนกันครับว่าสี่ตัวนี้ออกมาแล้วตำรวจจะจับไหม ถ้าตำรวจไม่จับ ผมว่าความยุติธรรมในประเทศไทยไม่มีแล้ว มันจบแล้ว สู้ๆนะครับน้องๆนักศึกษาทุกคน ไอ้สี่ตัวสี่กลุ่มมันออกมาแล้ว ขอให้นักเรียนนักศึกษาที่ร่วมชุมนุมดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด แนวหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ